สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับพีกันอีกแล้วเนาะ เรามาอยู่กันที่ช่องคาริซ่านั่นเองวู้ฮู้ หลังจาก part ที่แล้วนะ ที่ เรานะทุกคนอาจจะถามว่าเอ้าที่นี่มันที่ไหน แล้วที่เก่าล่ะ เอาง่ายๆก็คือ เราลบไอ้ที่เก่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ เผลอลบไปแล้ว เอ้าเราจะตัดนี้ทำไมเนี่ย เอาไม่เป็นไรเอาไว้ทำประตู แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ เอ้า ปะโถนี่ก็เสร็จแล้ว โอเค โอเค เราเสร็จแล้วต้องเอาให้ได้เยอะกว่านี้ต้องเอาได้ให้ได้16มั้ง โอเค อาจจะพูดน้อยหน่อยนะ ลูกวัวฟักทอง ช่างฟักทองเลี้ยงไม่เอา เฮ้ยแต่แถวนี้มีสวนดอกไม้ เฮ้ย มีนั่นด้วย โหแถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ล้าวาน มีหน้าใจเธอ
เอาตัดต่อกันเถอะ ตัดต่อ ไม่ต้องสนใจใคร ตัดต่อไปเลย โอเค แถวนี้นี่ไม้ขาวนี่ไม่ค่อยมีแล้วนะ เรากลับไปที่จุดเกิดดีกว่าเนาะ เกิดแต่แถวนี้แหละ นี่ตรงนู้นอะ ก็คือคลิปนี้เรายังไม่เอาอะไรนะ คือคลิปนี้เรายังไม่เอา คลิปนี้ยังไม่มี monster นะ แล้วเดี๋ยว part 2ค่อยมีนะ แล้วเวลาอัดคลิปนะคะ เรานะคะจะไม่อัดเกิน10 นาทีแน่ๆค่ะ แต่ถ้าเรานะอัดอยู่ดีๆแล้วมันหยุดกลางทางนี่ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า พื้นที่มันหมดอัดต่อไม่ได้นะคะ วันนี้เรานั้นจะตัดต้นไม้นะคะ เอาต่อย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  เอ้า ไม่ได้ดู ย้ายที่ ชุบตัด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 เอาให้ได้32สู้เขาพีช มีไหนต่ออีกนะ
ไม่เจ็บยังไม่จำใช่ไหม แกดูให้เต็ม
ตอนสุดท้ายละ โอเคต่อเถอะ เมื่อกี้เหม่อดูละครนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงละครนะคะ เราอาจตอนประมาณเวลานี้เลยค่ะ จะ1 ทุ่มอยู่แล้ว
ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เธอรักฉัน
ไม่ตัดทางบ้านตรงนี้กันนะ มาลดเสียงเถอะ อ้าว <laughs> อ้าว ที่อ้าวก็คือในละครนะ สู้กันซะแวว ตึ๊ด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  1 2 3 4 5 1 2 3 7 8 9 10 เอาให้ กล่องสองกล่อง แล้วก็อันนี้ แล้วก็ ตัด จึ๊บ จึ๊บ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  เปิดเสียงหน่อย เราคงตรงไหนตรงนี้ โอเค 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 โอเค
สนใจไหม ครูจะส่งผมใครก็ไม่รู้อะนะ
โอเค
เอาอย่างนี้ดีไหมครับ
อือฮึอุ้ย
ถ้าพิสูจน์ว่า
อาจจะเงียบหน่อยนะ
ผมจะไม่ส่งเธอไปตกลงไหมครับ ตกลงครับ
ย่อตัวหน่อยดีกว่านะ
น้องอาไทย ไม่ใช่ว่าครูไม่อยากให้เธอไปนะ แต่ว่างานนี้ไม่ใช่ต้องการแค่คนเก่ง แต่ต้องเป็นคนที่มีไอเดียดีด้วย ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็น เธอ เธอ หรือว่า เธอทุกๆคน
อะไรช่างมันเถอะเรานะไปทำนี่เลยดีกว่า
ขอเพียงแค่
เราจะขุดเริ่มขุดตั้งแต่4บล็อกนะ
คิดสิ่งประดิษฐ์
4บล็อก4บล็อก
บ้าน ครูจะให้เวลา2 วัน คิดโปรเจกต์มาส่งครู ใครที่มีความคิดดีที่สุดจะได้เป็นหัวหน้า และครูลืมบอกไป งานนี้มีคะแนน70 คะแนน สู้ๆ
ถอนหญ้าถอนหญ้าถอนหญ้า ถอนหญ้าในบ้าน ในบ้าน พังแล้วพังแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพังแล้วไม่เป็นไร เอาที่ขุดมาด้วย ที่แต่ถอดยาเดี๋ยวค่อยถอด
เล่นน่ะเล่นเล่น
มืดมากมองไม่เห็นเลยอะ ขุดหินมาทำเตาเผา